วันนี้เราจัดตัวปี สองพันยี่สิบสี่ มาเลยนะครับ เป็น Mitsubishi Triton เขาเรียกว่าเป็นตัว All New นะกลิ่นเกินอะไรพวกนี้ใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งผมบอกแล้วนะครับ ผมรีวิวตรงๆนะครับ เรียวๆหน้าจอดูหน้าจอสินะครับ เกือบๆเท่าๆ iPad นะครับ หน้าจอเขานะ ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างตอบโจทย์หลายๆอย่างนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย กว่ากิโลนะครับ เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะ หลังจากที่ขับนะครับ ช่วงล่างโอเค นิ่มๆแบบ พูดยังไงอะเหมือนขับรถเหมือนผมเหมือนเอาง่ายเหมือนเพิ่งออกจากศูนย์บริการแล้วกันนะไปเดี๋ยวไปดูโฉมหน้าเขาหน่อยนะไปดูโฉมหน้าเขาหน่อยนะเดี๋ยวให้น้องพามาดู นี่ครับคุณพี่ โฉมหน้า Mitsubishi Triton ตัว All New นะครับ All New ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าโฉมใหม่ละกันปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ รถอายุประมาณไม่ถึงปีได้มั้งหรือปีนิดนึงนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับโฉมหน้ามันสวยเลยนะ สวยเลยตำหนิไม่มีนะครับตำหนิไม่มีเลย ผมลองดูนิดนึงนะไฟก็จะเป็น แอล อี ดี นะโอ้ย แอล อี ดี เกือบหมดเลย แอล อี ดี เกือบหมดเลยเอาง่ายๆเลยนะครับ แอล อี ดี หมดชุดข้างมานะครับตัวนี้ตัว Plus Prime นะครับจะมีชุดข้างอย่างนี้ Plus Prime นะครับชุดข้างชุดเขาเรียกว่าชุดแต่งของมันนั่นแหละแล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเอ่อ sport bar ฮะมืดใช่ไหม
มืดจ๋าเลย
มืดเหรอ
มืดแบบไม่เห็นเลย
โอเคมืดไม่เป็นไรนะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นมืดปะถ้าฝั่งนี้ไม่มืดก็โอเคเลยนะครับนี่นี่นี่ตัว sport bar นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งจากโรงงานเหมือนกันแล้วก็นี่ก็ชุดแต่งจากโรงงานนะแล้วก็มาดูเมื่อกี้ดูข้างหน้าเมื่อกี้ดูข้างในชัดหรือเปล่าไม่รู้นะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่ามืดหรือเปล่านะน่าจะไม่มืดแหละออปชั่นประมาณนี้ครับช้าๆช้าๆได้เลยอ่ะด้านหลังเป็นไงบ้างอ่ะออกมาดูด้านหลังกันนิดนึงด้านหลังเบาะหนังความอำนวยสะดวกนะครับก็จะมีเรื่องของตัวที่ชาร์จให้นะครับไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องแย่งข้างหน้าแล้วนะครับตัวนี้มีให้แล้วนะอ่ะโอเคประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับถ้าพูดในส่วนของราคานะผมจะบอกว่ามันหายไปเยอะมากนะครับเพราะว่ามือสองอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับราคานี้ปิดจบเลยรับประกันเครื่องยนต์ สามสิบหก รายการรับประกันชุดเกียร์ สามสิบสาม รายการนานสูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับพูดชัดเจนนะแล้วก็ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ารถเนี่ยสภาพแบบสวยมากนะครับเอามาก็คือล้างคาสปาอบโอโซนประมาณนั้นนะครับแทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่าของเดิมจากโรงงานเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแล้วอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้สัมผัสรถที่แบบโอ้โหเป็นมือสองที่ใหม่มากอะประมาณนั้นแล้วกันนะครับเอาอย่าช้านะครับเพราะว่าคันนี้บอกเลยว่าตอนนี้ในร้านมีอยู่คันเดียวนะครับที่เป็นตัว All New ตัวอื่นก็มีนะครับเข้ามาลองดูก็ได้ถ้าสเปคไม่อยู่ถ้าสเปคไม่ถึงนะครับสามารถปรับลงมาได้นะครับส่วนอื่นก็มีอยู่เพราะฉะนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับเจอกัน